สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกันวันนี้นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูรถเกี่ยวนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับวันนี้ พาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาชมรถเกี่ยวนะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่น ดี ซี เก้าสิบสาม จี นะครับเป็นรุ่น อุ้มนะครับ โอ้ไวมากเลยนะครับ ข้าว ตั้งนะครับข้าวยืน นะครับไม่ล้มนะครับเกี่ยวไวมาก เป็นข้าวหอมมะลิกขสิบห้านะครับข้าวเบานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วง ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ สำหรับอีสานบ้านเราก็ ข้าวกขสิบห้าก็เริ่มจะเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับ เฉพาะบางส่วนนะครับ บางส่วนก็เป็นข้าวหอมมะลิร้อยห้าก็ยังเขียวอยู่นะครับด้าน รอบด้านข้างนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ ลมหนาวเริ่มเข้ามานะครับ ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวกันเป็นบางส่วนนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกไร่นะครับ รถมีสองคันนะครับรถเกี่ยวนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นคันเล็กนะครับ เป็นรุ่นเจ็ดสิบ ดี ซี เจ็ดสิบนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น ดี ซี เก้าสิบสามนะครับเป็นรถอุ้มนะครับ ซึ่งไม่ต้องใช้คนงานมากนะครับในการกรอกถุงปุ๋ยหรืออะไรนะครับ ใช้เพียงคนขับคนเดียวนะครับ เป็นของเสียชาตินะครับบ้านสลาตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ รุ่นนี้ก็จะเล็กกว่าครับเป็นรุ่นเจ็ดสิบนะครับ ต้องใช้พนักงานกรอกถุงปุ๋ยด้วยนะครับสองคน นะครับรวมกับพลขับเป็นสามคน นะครับเป็นของเสียชาติเหมือนกันนะครับสองคันแล้วนะครับ ก็อาจจะช้านิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นเล็กแรงอาจจะน้อยกว่า นะครับ และ อีกอย่างต้องใช้พนักงาน กรอกด้วยนะครับ มัด ฝั่งนี้นะครับเป็นนาเพื่อนบ้านนะครับก็ ยังไม่เหลืองนะครับกำลัง เขียวอยู่นะครับ พันธุ์ข้าวอาจจะต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกัน เต็มอุ้มแล้วครับ มาถ่ายออกแล้วนะครับดู นะครับว่าจะได้เยอะไหม ถ่ายออกแล้วครับ ได้ถึงหนึ่งตันไหมครับเนี่ย ได้ถึงหนึ่งตันไหม หนึ่งตัน ข้าวมันเปียกเนาะ นี่ครับถ่ายออกแล้วนะครับ เป็นรถอุ้มนะครับ นี่ครับ ดี ซี เก้าสาม จี นะครับ ก็จะสะดวกนะครับรถอุ้มนะครับ ไม่ต้องมัดกระสอบไม่ต้องใช้คนงานนะครับพอเต็มอุ้มก็จะ มา ถ่ายออกใส่ รถอยู่ข้างถนนเลยนะครับง่ายดีนะครับ สวยมากเลยครับไม่แกะกล่องเลยนะครับคันนี้เพิ่งออกมานะครับ น่าจะเป็นแปลงที่ สามหรือที่สี่นะครับสำหรับแปลงนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เออเนี่ยจีกอเนี่ยสู้หรอ อ่าไหนไหนไหน <laughs> เป็นอะไรมือ โดนอะไรมา ไม่ยิ้มเลยเว้ย ไวมากเลยนะครับข้าวตั้งโอ้โห วิ่งเอาเลยนะครับเนี่ย รวด โอ้ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หนูหรือเปล่านะครับ รอดูนะครับ ดูนะครับไป โอ้โห ไวมากนะครับวิ่งไม่ทันเลย นี่นะครับฤดูเก็บเกี่ยวนะครับโอ้โทษที นะครับก็จะมีหอย มีปูมีปลามี กบมีเขียดนะครับสมัยแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีกันแล้วนะครับ มีก็แต่หอยเชอรี่แล้วก็ นะครับหนูนะครับไม่ค่อยมีถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนะครับกินไม่หมดนะครับ อยากให้เป็นเหมือนสมัยแต่ก่อนมากเลยนะครับ หกรอบนะครับเกี่ยวหกรอบก็จะได้หนึ่งอุ้มนะครับ ก็ความยาว ประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะครับหกรอบ นะครับได้หนึ่งอุ้มนะครับก็จะได้ที่น้ำหนักประมาณหนึ่งตันนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นกับข้าวนะครับ อาจจะบางไปหน่อยนะครับดูแล้วลักษณะฟางไม่ค่อยจะมีนะครับ บางไปนะครับ อาจจะทำให้ผลผลิต ไม่เยอะนั่นเองนะครับ นี่นะครับโอ้ ยอด ไวมากนะครับโอ้ สุดยอด ถ้าเหมือนแต่ก่อนนี่ สมัยประมาณสี่สิบปีที่แล้วนะครับ อาหารการกินเวลาเก็บเกี่ยวแบบนี้จะเยอะมากนะครับหอยกบเขียดปูปลานะครับ เวลาเกี่ยวข้าวก็จะได้ กบได้หอยได้ปลานะครับแบบนี้ถ้ามีน้ำซึ่งอยู่ใน นาแบบนี้ปลาจะเยอะมากนะครับสมัยก่อน ซึ่ง ทางตรงนี้นะครับสมัยแต่ก่อน เป็นทางลูกรังเนาะจะเดินไปโรงเรียนนะครับ <laughs> นะครับบ้านจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็โรงเรียนก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับประมาณกิโลกว่านะครับเดินไปโรงเรียนนะครับ ฝั่งนาแถวนี้โอ้โหรู้สึกว่า ปลาเยอะมากนะครับในทุ่งนาสมัยก่อนนะครับ อ๋อซึ่ง อาหารการกินนั้นสมบูรณ์ค่อนข้างจะดีมากนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะเขียวหน่อยนะครับ ดูว่าวันนี้นะครับจะมีหนูไหมนะครับวันก่อนนะครับผมถ่ายแล้ว นะครับพอดีไม่ นะครับ ไม่ติดนะครับก็เลยไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับได้หนู ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วฝั่งนี้นะครับ เหลืออีก เที่ยวเดียวนะครับรอบเดียว นะครับรอบหลังนะครับ จบการฉายนะครับฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวก็ไปช่วยคันเล็กด้านโน้นนะครับ แรงดีมากนะครับ เข้าล้มนะครับเกี่ยวได้สบายเลย เรียบร้อยครับ เหลืออีกประมาณสองไร่นะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับเจ้าของ อยู่บ้านศาลานะครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตามกันมาสองคันเลยนะครับ คันหลังจะเป็นคันที่เล็กกว่านะครับรุ่น ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ คันนี้ต้องใช้คนงานนะครับ มัดกระสอบด้วยนะครับ ใช้คนงานสองคนเลย คันนี้จะใช้เฉพาะคนขับคนเดียวนะครับ สมัยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับทันสมัยนะครับ อ่า ง่ายสะดวกนะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการขนฟางไปให้วัวนะครับอืมฟางใหม่ๆ หอมๆนะครับ <laughs> เยอะแต่เชื่อนเจ้าโทรทัศน์ได้มือ ศิษย์อาจารย์เสดนุวัดสลาธรรม อาจารย์ปุ้ย เมื่อเมื่อห่างรอยเลย ทำดีได้ดีแน่นอนยะมึงเกลือแต่เชื่อน รุ่นนี้ แอล สามสิบหก นะครับ เป็น รถขนนะครับ ไม่ค่อยจะใหญ่นะครับแต่ก็แรงเหลือเฟือนะครับ <laughs> ดูเทรลเลอร์นะครับเป็นหกล้อ ออกได้สบายๆเลยครับ ประมาณสองตันเนาะ สองตัน ดูฝนฟ้านะครับ ครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตกลงมาแล้วนะครับนี่ หกไร่นะครับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับสองคัน ช่วงนี้นะครับ ลมยังไม่เข้ามาเต็มที่นะครับข้าวยังไม่ล้มนะครับเลยทำการเกี่ยวนะครับ จะไวกว่าข้าวล้มนะครับ ติดตามชมแปลงต่อไปนะครับ ช่วงนี้นะครับ แมคโครนะครับก็ ยังไม่ได้ลงงานนะครับก็มาดูรถเกี่ยวไปก่อนนะครับ <laughs> นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้ ชมรถเกี่ยวไปก่อนนะครับก่อนที่จะไปชมแมคโครแล้วก็โคกหนองนาต่างๆนะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับได้ชมท้องทุ่งบ้านนาเรา นะครับซึ่งเป็นวิถี อีสานบ้านเราเนาะ พาให้ชมนะครับ ยามเก็บเกี่ยวกันนะครับขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ